สวัสดีเพื่อนๆครับ อยู่กับ Turn Back Time Talk อีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ มันเป็นแบบสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้มาพักใหญ่แล้ว นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าอะไรลักษณะนั้นน่ะ และผมเชื่อว่ามีอีกหลายๆคนที่คิดแบบผม และก็ลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับผม ดูกันที่หน้าต่างทางซ้ายมือนะครับ ภาพทางซ้ายมือก็จะเป็นสรุปเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายนะครับ ผมจะอธิบายดังนี้ดูตามเมาส์นะครับ ลูกศรตรงนี้ ก็คือมีเป็นรถมอเตอร์ไซค์น้ำมัน และก็รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวงเล็บด้วยนะ แบบว่าพังแล้วทิ้งเลย มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ พังแล้วทิ้ง ไม่ซ่อมแล้วนะครับ เปรียบเทียบกันอย่างนี้นะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าพังแล้วทิ้งนะครับ ราคารถคร่าวๆประมาณการ ทั้งมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และก็มอเตอร์ไซค์น้ำมัน ราคารถใหม่มือหนึ่งเลย ประมาณ หกหมื่น บาท ค่าพลังงานผมไปเปรียบเทียบกับอะไรอะ ของคนอื่นอะที่เขารีวิวอะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร มอเตอร์ไซค์น้ำมันก็ประมาณกิโลเมตรละบาทนะ ผมก็กะเอา ก็อยู่ที่น้ำหนักบรรทุก อยู่ที่ขึ้นเนินลงเนิน ก็ไปลองกันดู อืม แต่กลางๆแบบนี้แหละ ค่าพลังงาน ค่าบำรุงรักษาเนี่ย ผมไม่มั่นใจว่าค่าบำรุงรักษาเนี่ยมันจะหมายถึงอะไรนะ เพราะว่าอันนี้ใช้ เอ ไอ ช่วยในการทำภาพนี้ขึ้นมา ค่าบำรุงรักษาเนี่ย รถน้ำมันจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน รถไฟฟ้าจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย อันนี้ผมต้องบอกก่อน อันนี้ผมต้องบอกก่อนว่า กรณีที่คุณใช้รถไปแบบปกตินะ ไม่ได้ไปล้มเฉี่ยวชน หรือว่าเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรเกี่ยวกับตัวรถที่ทำให้รถเนี่ยต้องบำรุงรักษาหรือซ่อมแซมอะไรแบบ แบบพิเศษอะ อันนี้แบบใช้แบบธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรนี่นะ แล้วก็เปลี่ยนแบตไม่ต้องเปลี่ยน ผมไม่เปลี่ยนครับ ผมพังแล้วทิ้งตัวอย่างนี้นะ คือพังแล้วทิ้งไม่ต้องเปลี่ยนแบต ผมเชื่อว่าถ้ามาดีๆสี่ สี่ปีเนี่ย ใช้ ใช้ไม่เยอะ ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ก็คือที่เปรียบเทียบเนี่ยก็คือก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยว่า ผมทำตารางเปรียบเทียบไว้ไหมเนี่ย ตารางเปรียบเทียบ โอเค อืม แป๊บหนึ่งนะ ตารางเปรียบเทียบไปไหนเนี่ย ตารางเปรียบเทียบ อืม ผมถามใหม่ก่อน เปรียบเทียบ ค่าน้ำมันและไฟฟ้าด้วย อ่า ผมบอกเขาอย่างนี้ ChatGPT อ่า เขาก็จะบอกมานะว่า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร ส่วนมอเตอร์ไซค์แบบน้ำมัน หนึ่ง บาทต่อ หนึ่ง กิโลเมตร วิ่งวันละ สิบ กิโลเมตรนะ วิ่งแบบบ้านๆเลย ไปตลาด ใกล้ๆบ้าน ไปส่งของไปอะไรนิดๆหน่อยๆ วันละ สิบ กิโลเมตรนะ เปรียบเทียบแบบว่าวันละ สิบ กิโลเมตรนะ เพราะถ้า ถ้าเปรียบเทียบมากกว่านี้ มันจะ มันจะคนละ คนละค่าตัวเลขแล้ว ถ้าเปรียบเทียบวันละ สิบ กิโลเมตร ค่าไฟฟ้าจะอยู่ที่เท่านี้ ค่าน้ำมันจะอยู่ที่นี้ หุ้ยห่างกันเยอะนะ ไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ต่อวัน ค่าน้ำมัน สิบ บาทต่อวันนะ ขับวันละ สิบ กิโลเมตร ขับวันละ สิบ กิโลเมตร ผมลองนึกก่อน จากบ้านผมไปตรงที่ที่ผมขายก๋วยเตี๋ยวก็ไปกลับก็ หนึ่ง กิโลเมตร นั่นหมายความว่าผมไปกลับไปกลับระหว่างบ้านผมกับที่ที่ผมขายของหรือตลาดเนี่ย ตรงไฟแดงตรงนั้นนะ ก็จะได้ สิบ รอบนะ เดือนหนึ่งค่าไฟจะอยู่ที่ สามสิบสาม บาทสำหรับรถไฟฟ้า ถ้าค่าน้ำมันจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาท อันนี้เขาน่า เขาน่าจะไม่ได้รวมเสาร์อาทิตย์ ถ้ารวมเสาร์อาทิตย์ สามสิบ วันก็น่าจะเป็น สามร้อย บาทนะ ผมบอกใหม่ รวมทุกวันเลย วิ่งไม่หยุด เออ คำนวณกันใหม่ วิ่งทุกวันแบบวิ่งไม่หยุดกันเลยนะ เขาก็จะคำนวณได้แบบนี้ครับ ค่าน้ำมัน เดี๋ยวผมอ่านก่อนผมมึนละ วันละ สิบ กิโลเมตร หนึ่งปีวิ่งไม่หยุดนะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สี่ปี ไหนล่ะ ภาพอยู่ไหน อุตส่าห์เตรียมไว้ ไหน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  ช่างมัน ไม่เอาละ เลื่อนกลับไปดูข้างบนต่อ โอเค นะ ค่าพลังงาน สี่ ปี วิ่งไม่หยุด ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ เออ เอางี้ละกันง่ายๆ สี่ ปี นะ วิ่งทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ ค่าน้ำมัน เอ้ย ค่าไฟฟ้าสำหรับการชาร์จรถไฟฟ้า หนึ่ง ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท นะ คร่าวๆตรงนี้ ส่วนน้ำมันประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย เฮ้ย ดูห่างแล้วนะ ดูห่างแล้ว การบำรุงรักษา ไฟฟ้าประมาณเกือบ ห้าพัน น้ำมันประมาณ สองหมื่นห้าพัน อันนี้เนี่ยมันไม่ชัวร์ว่ะ มันยังไม่รวมเรื่องยางลมไอยางรั่วยางแบนอะไรเงี้ยด้วยนะ แล้วผมก็ตั้งไปประมาณว่ามอเตอร์ไซค์น้ำมันเนี่ยใช้ไปสี่ปี ปีที่ห้าขายเลย สามหมื่น บาท กรณีนะ กรณีที่ปีที่ห้าเนี่ยขายได้ราคา สามหมื่น ผมย้ำนะครับ กรณีที่ขายได้ สามหมื่น ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ประมาณปี สองพันสามสิบ อะ รถมอเตอร์ไซค์น้ำมันน่ะต้องขายให้ได้ สามหมื่น แต่มันจะขายได้ สามหมื่น หรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะว่าอีก สี่ห้า ปีเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์น้ำมันมันจะยังอยู่ไหม และถ้ามันยังอยู่มันจะได้ราคานี้ไหมนะ ผมไม่มั่นใจ หรืออะต่อไปอาจจะมีมอเตอร์ไซค์ที่เป็นทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้ารวมกันอยู่ก็ได้นะ เขาก็รวมสุทธิมาให้แล้วว่า ทั้งไฟฟ้าทั้งน้ำมัน ไฟฟ้าเนี่ยจะแพงกว่าน้ำมันประมาณ สองพัน ถ้าดูจากตัวเลขตรงนี้นะ ประมาณ สองพัน เขาบอกว่าแม้ค่าน้ำมันจะแพงกว่าชัดเจน แต่ถ้ารถไฟฟ้าขายต่อไม่ได้เลย น้ำมันก็ยังคุ้มกว่าเล็กน้อย นั่นหมายความว่า ถ้าซาก ถ้าซากรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคุณยังพอขายได้ เท่ากับว่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของคุณจะดูดีกว่านะ ในจุดนี้นะ เพราะว่ารวมสุทธิแล้วมันสูสีกันเลยเนี่ย ดูดิ เออ ดูดิ มันสูสีมากเลย อย่างน้อยๆอ่ะ ถ้ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคุณขายได้ ขายซากมันได้สักห้าพันอ่ะ เออ ผมว่าสูสีว่ะ ในจุดนี้ ในจุดนี้ผมมองว่าเสมอแล้วกัน ผมมองว่าเสมอในเรื่องของราคารถ ราคาพลังงานการใช้สิ้นเปลืองทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้า แล้วก็ค่าดูแลรักษานะ เพราะว่าเปรียบเทียบแบบขายต่อไม่ได้กับขายต่อได้ สามหมื่น ที่ในของรถน้ำมัน ก็ผมมองว่าตรงนี้เสมอในกรณีที่สำหรับผมนะ ในตัวผมผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเสมอเว้นซะแต่ว่า อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ในกรณีที่ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไปล้มไปชนไปอะไรหนักๆเนี่ย มันจะได้ซ่อม มันจะได้ซ่อมคืนมาใช้ได้จริงไหมวะ ผมก็ไม่มั่นใจนะ เอาจริงๆในเรื่องของศูนย์บริการเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ มันไม่เหมือนแบบเจ้าตลาดอย่างโตโยอายามาฮ่าฮอนด้าอย่างนี้ใช่ไหมที่เป็นมอไซค์ที่เราแบบขี่รถเข้าไปในเมือง ขับรถผ่านเข้าไปในเมืองหรืออะไรเงี้ย เราก็จะเห็นศูนย์บริการมันเนี่ย ก็ค่อนข้างหลากหลายอ่ะ อืม แต่รถไฟฟ้า ความรู้สึกผมมองว่ามองเข้าไปในศูนย์บริการน่ะ มันเหมือนเป็นศูนย์ขายซะมากกว่าศูนย์บริการการ service อ่ะ อืม ผมมองอย่างนี้นะ แต่ถ้าไม่ซีเรียสก็ต้องลองเปิดใจนะครับ เพราะว่าของใหม่ยังไงก็น่าลองนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมี แต่ค่ายรถยนต์ค่ายหนึ่งก็เพิ่งจะยื่นล้มละลายไปแล้วก็หลายคนก็แหยงๆนะระแวงระแวงเขาก็สรุปมานะว่าแบบเข้าใจง่ายๆก็คือค่าเชื้อเพลิงไฟฟ้าดีกว่านะสะดวกถ้าสะดวกเติมสะดวกชาร์จน้ำมันก็จะดูสะดวกกว่าแต่สำหรับคนที่ใช้ไม่มากลักษณะการใช้งานใช้ไม่มากใช้ในพื้นที่สั้นๆไปกลับบ้านไปกลับบ้านน่ะชาร์จที่บ้านก็ไม่ถือว่าแย่นะค่าดูแลไฟฟ้าถูกกว่าเยอะถูกกว่าเยอะในจุดไหนบ้างอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่ค่อยมีความรู้ทางนี้ถ้าขายต่อผมก็ประเมินว่ารถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะขายต่อไม่ได้นะรถน้ำมันก็อาจจะขายต่อได้ถ้าตลาดยังมีอยู่เขาบอกอย่างนี้นะเออถ้าตลาดรถมอเตอร์ไซค์มือสองยังอยู่เนี่ยผมว่าก็ยังขายได้แต่ผมเอาจริงๆลึกๆในใจผมไม่เชื่อเลยนะว่าปีที่ห้าเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่ซื้อมาห้าหมื่นมันจะขายได้สามหมื่นมันจะขายได้หรือวะอ่ะจะตีซะว่าขายได้แล้วกันผมมองตรงนี้ว่าเสมอผมมองตรงนี้ว่าเสมอในลักษณะการใช้งานตามรูปนี้ผมมองว่าเสมอแต่มันจะมีข้อเปรียบเทียบที่ผมทำไว้อยู่เหมือนกันมันจะมีข้อเปรียบเทียบที่ผมทำไว้อยู่นะว่าข้อเปรียบเทียบที่ผมกังวลอ่านี่เขาบอกสรุปใจความถ้าวิ่งทุกวันสิบกิโลเมตรต่อเนื่องนานสี่ปีถึงรถไฟฟ้าจะขายไม่ได้เลยและไม่เปลี่ยนแบตแต่พอค่าน้ำมันแพงกว่าไฟฟ้าเยอะไฟฟ้ายังคุ้มกว่าเล็กน้อยเออเขาว่าอย่างนั้นก็อาจจะเล็กน้อยนะแต่ผมมีข้อที่รู้สึกว่ามันไปไหนล่ะเดี๋ยวผมหาข้อมูลก่อน แป๊บหนึ่งนะ ดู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 ไปไหนอ่ะ ผมไม่หาแล้วกัน ผมจำได้ ผมอธิบายเลย ในกรณีที่ผมดูรีวิวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะ สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นกังวลก็คือ การที่ต้องใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขับลุยน้ำ โอเค เราเห็นน้ำนะอ่ะเข้าที่ผมดูรีวิวใน YouTube เขาบอกว่าน้ำลึกไม่เกิน ยี่สิบ เซน คือ ยี่สิบ เซนนี่ นี่แม่งโคตรน้อยอ่ะ ประมาณคืบหนึ่งอ่ะ คืบสั้นๆอ่ะ คืบสั้นๆของคนมือเล็กๆอ่ะ ยี่สิบ เซนแล้วนะ อืม ประมาณ ซึ่งขับลุยน้ำได้แค่ ยี่สิบ เซนน่ะ ผมมองว่าน้อยไป ถ้ามันขับได้แค่นั้นนะ แต่เอาจริงๆความเป็นจริงเนี่ย ผมว่ามันอาจจะขับได้ลึกกว่านั้นนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเสี่ยงไหมนะ แล้วผมมองว่า โอเค ถ้าเราจะต้องออกไปลุยน้ำเนี่ย เราคงไม่ลุยหรอก อ้าว กล้องมันเอียงตาม อ่า ถ้าเราขับไปลุยน้ำเนี่ย เรา เราคงไม่ลุยหรอก แต่ในกรณีที่เรา ในกรณีที่เราเนี่ย ขับไปปกติปกติ ฝนตกอาจจะไม่เยอะ แล้วบางช่วงบางจังหวะของถนนน่ะ แม่งเสือกเป็นแอ่ง เสือกเป็นร่อง ที่แบบช่วงนึงอ่ะ กูต้องปื๊ดลุยตรงเนี้ย มันจะเป็นปัญหาป่าวะ สำหรับรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ผมกังวลตรงจุดเนี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมยอมรับเลยว่า อยากมี อยากลอง อยากได้เป็นเจ้าของ ก็คือการขี่รถอะไรที่มันมีความเงียบ ความนิ่ง เหมือนลอยอ่ะ เออ เหมือนลอยวืดไปอ่ะ ไม่ต้องมีเสียงอะไรเนี่ย คืออยาก อยาก อยากเป็นเจ้าของตรงนั้นบ้างจังเลยอ่ะ เออ เพราะว่ารถน้ำมันมันก็แบบ พอรถน้ำมันมันก็แบบเออมันก็มีเสียงอะเนาะก็อยากรู้สึกแบบสตาร์ท เงียบๆแล้วปึ๊ดไปเลย แล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับนะว่า ในยุคที่ผ่านมายุคที่ผ่านมายุคก่อนที่จะมีรถไฟฟ้า อย่างน้อยๆอ่ะ รถมอเตอร์ไซค์คุณซื้อมา ห้าหกหมื่นใช่ไหม สิบปีผ่านไป หรือหลายๆปีผ่านไปเนี่ยอย่างน้อยๆมอเตอร์ไซค์คุณยังขายได้ราคาหมื่นหนึ่งนะเว้ย เก้าพันหมื่นหนึ่งอ่ะผมว่ามันขายได้แทบทุกรุ่นเลย เออเท่าที่ความรู้สึกนะ เก้าพันหมื่นหนึ่งขายได้ทุกรุ่นเลย เจ็ดแปด ปี อืม แต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าผมไม่กล้าเทียบไงว่าแบบจะไปยาวถึง เจ็ดแปด ปีเหมือนรถน้ำมัน ก็เลยเปรียบเทียบไปแค่ว่าสี่ปีผมมองว่าเหลื่อมๆผมมองว่าภาพรวมแล้วรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดูเหลื่อมๆว่าอาจจะชนะ ว่าจะชนะนะในกรณีในกรณีที่แบบ ขี่วันละสิบกิโลแบบผมอ่ะ อืมผมมองว่ารถไฟฟ้า ยัง work น่า work มันก็ดู work อ่ะดูน่าลองแต่ติดปัญหาตรงที่ ศูนย์บริการการซ่อมบำรุง ซ่อมบำรุงเออ จะซ่อมได้จริงไหม จะซ่อมแล้วแบบว่าซ่อมแล้วมาพังอีกรอบไหมซ่อมแล้วต้องแบบไอ้นี่ไหมเพราะว่า ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แถวแถวบ้านที่แบบว่าที่มีกันทั่วๆไปอ่ะเออ เขาจะซ่อมเป็นหรือเปล่าเขาไม่รู้เนาะรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ไง อาจจะต้องเข้าศูนย์บริการที่ เฉพาะทางแล้วศูนย์บริการที่มันเฉพาะทางอาจจะมีแค่ในตัวเมืองอ่ะ เออแล้วก็ถ้าอยู่นอกเมือง มันต้องขึ้นรถกระบะเอารถมอไซค์ขึ้นรถกระบะไปเหรอ เอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถกระบะไป ก็ยกยากอีก แล้วก็ ต้องเอามอไซค์กลับมาอีก เสียค่าน้ำมันทั้งไปทั้งกลับในกรณีที่ขับรถยนต์ เอารถไปเข้าศูนย์อีกอันนี้ก็น่าชั่งใจ ก็น่าชั่งใจนะ ถามว่าในกรณีนี้ สำหรับ คนที่ ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เลย ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เลย แล้ว ไม่มีรถยนต์ด้วย ที่บ้านไม่มีรถยนต์ไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมันแล้วจะซื้อรถไฟฟ้าอย่างนี้ดีไหม ผมมองว่าซื้อได้ ซื้อได้ ความเสี่ยงก็มีบ้าง แต่บางทีมันอาจจะเกิดหายนะไง ผมกำลังนึกถึงหายนะแบบว่าฝนตกน้ำท่วม แล้วน้ำท่วมชนิดที่แบบว่า อยู่ดีๆแม่งสู้ขังมาเลยอะขังน้ำขังทั้งซอยเลยอะ แล้วเราทำได้แค่ดูว่า น้ำจะท่วมรถ ท่วมถึงล้อรถระดับไหนล้อมอเตอร์ไซค์ระดับไหนแล้วอะคือแม่งดูหดหู่นะเว้ยแบบได้แต่มานั่งมองว่า เมื่อไหร่ฝนจะหยุด กูจะได้กลับเข้าบ้าน แล้วก็เอามอเตอร์ไซค์หลบฝน มันจะท่วมล้อรถกูเมื่อไหร่ จะถึงยี่สิบเซนไหมที่เขาบอกว่าขี่ลุยน้ำได้ยี่สิบเซนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ น่ากังวลนะ ผมจะมองว่า มันจะดูปลอดภัยในช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝน อ่า ช่วงที่ไม่ใช่หน้าฝนน่าจะดูปลอดภัยเอาเป็นว่า ผมผมให้อย่างนี้แล้วกัน ถ้าใครยังไม่มีรถมอเตอร์ไซค์เลย ซื้อน้ำซื้อรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมัน ส่วนใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมันอยู่แล้ว แล้วรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมัน คุณเก่าแล้วอะแบบผมอะอยากได้อีกคันหนึ่งเพิ่ม ผมว่าไฟฟ้าก็เป็นตัวเลือกที่ดี นะก็ลดความเสี่ยงเอาตรงที่ช่วงไหนฝนตก ช่วงไหนจะต้องขี่ตรงประเมินความเสี่ยงว่าตรงนั้นตรงนี้มันจะลุยน้ำขังไหมก็ขี่รถที่เป็นน้ำมัน นะ ก็โอเคอยู่ ในจุดนี้แล้วถ้าถามว่า ถามตัวผมลักษณะการใช้งานของผม ถามว่า ผมจะซื้อรถ อีกคันหนึ่งที่เป็นมอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไซค์น้ำมันผมตอบได้ว่าผมจะซื้อมอเตอร์ไซค์ที่เป็นไฟฟ้าครับ นะเพราะว่าอะไร ปัจจัยแรกเลยก็คือผมอยากขี่รถที่มันไม่มีเสียง ผมอยากขี่ ตรงนั้นที่มันไม่มีเสียงผมก็พยายามชั่งใจอยู่ว่ามันคุ้มไม่คุ้ม แล้วผมมองดูว่า มันก็ดูค่อนข้างสูสี มันอาจจะมีความเสี่ยงอยู่บ้างเรื่อง การขี่ลุยน้ำขัง ผมก็พยายามลดความเสี่ยงตรงนั้นด้วยการใช้มอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมัน ในช่วงฝนตก ส่วน ศูนย์บริการ ผมคิดว่า คงไม่ได้เข้ากันบ่อยหรอก ถึงจะได้เข้าโดยการขนขึ้นรถกระบะเพื่อไปเข้าศูนย์บริการ ก็ตามผมมองว่า คงไม่บ่อย อาจจะมีเสียอารมณ์บ้างในการที่จะต้องยกรถเข้าไปศูนย์บริการแต่ก็ คิดว่า คุ้มที่จะแลก แลกมาด้วยความ ความใหม่อะความใหม่ได้ใช้ของใหม่ที่เป็นไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยบ้างไงเราไม่มีรถยนต์ไฟฟ้าเราขอเป็นแบบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้าก็ได้ นะส่วนรถสกูตเตอร์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าที่อ่ะผมพูดงี้ว่าจักรยานไฟฟ้าที่ราคา ไม่ถึงหมื่นหรือหมื่นกว่าๆไม่ถึงสองหมื่นนะผม กลัวว่ามันขี่ได้ไม่ไกลขี่ได้ไม่ไกล แล้วก็ไออันที่ผมดูรีวิวมาเนี่ย เขาบอกว่า ขี่ไปกับเอ้ยไม่ใช่ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยคือ ชาร์จหนึ่งครั้งขี่ได้แปดสิบกิโล ผมว่าก็เพียงพอนะเพียงพอผมอาจจะตีเป็นแค่แบบเจ็ดสิบกิโลหกสิบกิโลก็ได้ ผมก็อาจจะขี่ไปเข้าเมืองหรือไปบางจุด ไปกลับยังไงก็ห้าสิบหกสิบโลแค่นั้นแหละ ผมคิดว่าเพียงพอต่อการเที่ยวแบบทริปเล็กๆใกล้ๆบ้าน เออผมก็ว่าโอเคนะ อืม ผมว่าโอเคเลยแต่ยิ่งถ้าใครใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ขี่มากกว่าสิบกิโลเนี่ย ผมมองว่ายิ่งคุ้มไปใหญ่เลย คุ้มในที่นี้เนี่ย ผมไม่ได้มองว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นน้ำมันนะมันแย่นะ มันก็ดีครับ ผมมองว่าตรงนี้มันก็ดูค่อนข้างเสมอนะอยู่ที่ว่า ความรู้สึกในใจคุณชอบหรือคุณอยากได้ อะไรตรงนั้นมากน้อยแค่ไหนและนี่คือ Turn Back Time Talk ครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ